สวัสดีครับผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้าน Pizza Hut นะครับสาขากาดสวนแก้วนะฮะ ครับเชิญฮะ ก็ ตรงกับวันพุธพอดีซึ่งตอนนี้เขาขยายเวลาช่วงบุฟเฟ่ต์นะฮะเป็นวันอังคารกับวันพุธนะครับซึ่งมี3เรทราคาด้วยกันนะครับก็คือ219 บาทนะฮะแล้วก็299แล้วก็399นะครับ219 บาทนี้สั่งได้จำกัดหน้านะฮะแต่ก็เยอะนะฮะ ผมมาทาน219นี่ผมถือว่าเหลือๆละ ผมทานไม่เยอะละครับก็แค่2ถาดก็พอละ ถ้าเกิดทานเยอะกว่านั้นเดี๋ยวเกรงว่าจะจุกนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ทานได้ไม่เยอะละตั้งแต่ลดน้ำหนักนะฮะแต่เมื่อก่อนนี้เท่าไหร่เท่ากันเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูนะฮะว่าผมสั่งแล้วจะน่าทานขนาดไหนนะครับผมสั่งหน้าอะไรนะ Iceland Delight นะฮะแล้วก็อะไร chicken อะไรสักอย่างเนี่ย ช่างมันเถอะนะ จับยากนะฮะ อาจจะ พูดเบาหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพูดดังไปเกรงใจเขานะฮะ <laughs> นี้นอนไม่พอก็เลยมาเพิ่มพลังซะหน่อย รู้สึก ไม่ค่อย fresh เท่าไหร่นะครับ ตอนแรกว่าจะอัดคลิปตั้งแต่ช่วงตอนกลางวันละปรากฏว่าไม่ค่อยมีแรงง่วงนะฮะ ก็เลยมากินพิซซ่าเพื่อให้มันตื่นนะฮะ นานๆครั้งครับเมื่อกี้สอบถามน้องพนักงานเขาบอกว่า โปรพิซซ่าบุฟเฟ่เนี่ยจะมีไปจนถึงเมื่อไหร่ น้องเขาก็ตอบมาว่ามีไปเรื่อยๆครับ <laughs> แปลเป็นไทยก็มีไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาหลายโต๊ะแล้วนะครับก็ เราก็จะคุยกันไปเรื่อยเพื่อรอพิซซ่าที่สั่งมาเสิร์ฟนะครับ วันนี้คุยอะไรกันดีนะ ก็คงจะเพิ่มเติมเรื่องเกี่ยวกับรับมือกับคอมเมนต์ที่ไม่ดีเมื่อคืนนี้พูดถึงเพื่อนและก็คนที่รู้จักไปแล้วนะครับสิ่งสำคัญนะฮะ เวลาตอบคอมเมนต์ก็ใจเย็นๆกันนะฮะยุคนี้แต่คนใจร้อนสังเกตไหมครับว่าจะมีการฟ้องร้องกัน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนออกกฎหมายนะครับเดี๋ยวนี้โอ้ยฟ้องกันแบบ นะสนุกสนานแทบทุกวันเลยผมว่าคนก็ใจร้อนไม่ค่อยมีเหตุผลอะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่มีอะไรก็คุยกันได้แต่เดี๋ยวนี้โอ้ใช้กำลังเข้าว่าละไม่รู้ว่าไปได้รับวัฒนธรรมมาจากไหนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนเดี๋ยวนี้ ทำไมเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะยุคนี้อะไรอะไรก็ลำบากนะครับบ้านเมืองก็ไม่สงบ มีแต่ความขัดแย้ง เดี๋ยวก็นั่นนู่นนี่นั่น ทางการก็ไม่ฟังเสียงประชาชน มีแต่เรื่องฮะ มีแต่เรื่องวันๆนะฮะ ไม่เชื่อลองเปิดดูข่าวดูนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรนักหนากัน ขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องคอมเมนต์ที่ไม่ดีนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราบอกเพื่อนไปตรงๆว่าเราไม่ชอบแล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนคนใดนะฮะที่ไม่ยอมเข้าใจเรานะฮะ ผมว่าเขาคงไม่ใช่เพื่อนที่ดีแล้วล่ะ ว่ากันไปตรงๆเลย ถ้าเพื่อนที่ดีนะฮะ ต้องยอมรับความคิดเห็นของเพื่อนได้นะฮะ ไม่ใช่ว่าโอ้พอบอกไปว่าเราไม่พอใจ โกรธเป็นฟืนเป็นไฟนะ อย่างนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับ ผมว่าหาเพื่อนใหม่ดีกว่า ก็ตามนี้แล้วกันนะครับ พิซซ่าที่สั่ง อันนี้น่าจะเป็น New Orleans Sausage หรือเปล่า น่าจะใช่นะฮะ ผมชอบหน้านี้เพราะว่าจะมีซอส Thousand Island นะครับ ไม่รู้เรียกสลับกันหรือเปล่า พูดไม่เคยถูกเลย น่าทานมากเลย เดี๋ยวรออีกถาดนะครับ พอดีสั่งไป2ถาด เอาละ ไม่รอแล้วครับ เดี๋ยวอีกถาดค่อยว่ากัน ตอนนี้ขอรับประทานก่อนนะครับมากินกันเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อีกหน้ามาละ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็น Thousand อะไรนะ Island Delight นะครับ นี่ไง หน้าประจำผมที่ผมสั่งนะฮะ ชอบมาก ซอส Thousand Island นะครับ ฉ่ำ ฉ่ำจริงๆ มาครบแล้วทีนี้ลงมือกันได้ ฉ่ำจริงๆครับ คราวนี้เราลองมาทาน Island Delight กันบ้างนะครับ นี่นะ มาแล้วเห็นไหม ผมน่าจะบอกผิดนะ เมื่อกี้ผมสั่ง Island Delight แล้วก็อีกครึ่งหน้าเป็น ปูอัดมั้ง ใช่ลืมไป เป็นปูอัดจริงๆด้วยครับ เป็นไส้กรอกปูอัดนะครับ นะ อร่อย พูดถึง สองหน้านี้นะถ้าให้เลือกนะผมชอบNew Orleans Sausage มากที่สุดละเพราะว่าซอสเขาเข้มข้นจริงๆ แต่การผมเข้าใจนะว่า Island Delight เนี่ย เป็นพิซซ่าที่ฉ่ำแล้วก็เข้มข้นที่สุดแล้วนะแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าพอหน้า New Orleans Sausage เนี่ยมา ซอสเนี่ยตัวเนี้ยกลับเข้มข้นกว่า อร่อย พูดถึงโอเคเลยนะ รสชาติ นี่ก็ ฉ่ำอยู่ดีชอบ โอเค เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ